เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNews
เป็นเรื่องราวของคุณแม่คนนี้นะคะคุณใหม่สุคนธวาแน่นอนแหละค่ะแหมลูกนะคะยังตัวเล็กๆอยู่เลยก็คือน้องชินะนี่แหละค่ะน้องชินะกำลังน่ารักน่าชังเลยทีเดียวนะคะแต่มันเกิดดราม่านี่ไงนะคะมันเป็นดราม่านะคะที่มันมีชาวเน็ตเขาไปวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกของเธอนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยลงคลิปขณะที่ให้น้องชินะเนี่ยกล้าเผชิญกับความกลัวโดยมีของเล่นเต้นดุกดิกดุกดิกอยู่ตรงหน้าจนมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยเลี้ยงลูกยังไงอ่ะทำไมลูกกลัวขนาดนั้นก็ยังปล่อยให้ลูกอยู่ตรงนั้นอีกอะไรอย่างนี้นะรู้ว่าลูกกลัวก็ยังปล่อยไว้แบบนั้นนะคะซึ่งต่อมาค่ะแหมคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเพราะคุณใหม่เนี่ยเป็นคนแซ่บนะคะอ่ะตอบมาก็ตอบกลับเลยนะคะเขาลงคลิปเต้นสนุกสนานเลยนะหลังจากที่มีการคอมเมนต์นะคะ
อืม น่ารักอ่ะ อืม อืม
เต้นกับน้องชินะนี่แหละพร้อมเขียนแคปชั่นหนึ่งคนวิจารณ์บอกว่า อ่ะมาเต้นกันครับเต้นแบบสะใจคนหลายๆคนเต้นเย้ยคนที่เข้ามาว่าแม่หน่อยครับอย่าแกล้งลูกลูกกลัวมันน่ากลัวทำไมแหย่ลูกล่ะลูกจะละเมอลูกจะผวานะไม่ควรทำแบบนี้นะทำไมเป็นแม่แบบนี้เอออันนี้คุณใหม่เขาพิมพ์นะนะเขาบอกว่าเฮ้เป็นยังไงล่ะแม่อย่างใหม่เนี่ยนะมันชอบนักไอ้คำพูดโจมตีแม่เนี่ยมันท้าทายดีว่ากันนักนะด่ากันนักนะว่าเลี้ยงลูกยังไงรู้ว่าลูกร้องไห้กลัวแล้วยังจะให้เล่นอีกเป็นยังไงล่ะคะขออนุญาตเต้นเย้ยค่ะวันนี้ลูกไม่ร้องแล้วนะคะลูกก้าวข้ามสิ่งที่กลัวได้แล้วมันสอนให้รู้ว่าอะไรก็ตามที่เราสามารถชนะความกลัวได้ด้วยความกล้าและการเลี้ยงดูของแม่เป็นแบบนี้ค่ะเออก็เป็นการลงคลิปแล้วก็เหมือนกันเป็นการตอบกลับนะคะคนที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยลูกกลัวนะทำไมแม่ทำอย่างนี้ล่ะและยิ่งลูกร้องไห้และยิ่งไม่หยุดอะไรแบบนี้
อืม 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 จ้า อืม อืม บางทีต้องมองอีกมุมหนึ่งนะคุณผู้ชมค่ะการที่เราไปเข้าไปคอมเมนต์ของดารานักแสดงเนี่ยบางทีหลายๆคนเนี่ยก็เป็นห่วงเพราะหลายๆคนเนี่ยนะอยู่หลังแป้นคีย์บอร์ด
อืม จ้ะ
เคยมีประสบการณ์การเลี้ยงลูกมาก็เลยอยากจะบอกกล่าวไปถึงคุณใหม่สุคนธวา
เดี๋ยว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  อ๋อหมายถึงคนตกใจนึกว่าแม่
อ่าคนที่คอมเมนต์ไงบางคนเขาคอมเมนต์เนี่ยเขาเคยผ่านเรื่องราวมาก่อนหรือว่าเคยเป็นคุณแม่กันมาก่อน
อ๋อ เมื่อขอโทษเมื่อสักครู่หนูนึกว่าคุณแม่แบบบอกว่าตัวเองน่ะเคยผ่านการเลี้ยงลูกมาก่อนไง
ไม่เคยผ่านแต่เคยอ่านหนังสือเคยอ่านหนังสือมาบางทีก็เป็นห่วงก็เลยแบบบางทีเนี่ยนะบางคนก็มีการคอมเมนต์ไปแต่เจตนาเราเนี่ยเจตนาดีเจตนาคือแบบนี่เป็นแบบนี้นะ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะ อื ม ให้ลอง
ลองอย่างนั้นไหมลองปรับเปลี่ยนอย่างนี้ไหมจากคำแนะนำหลายๆคนเนี่ยอาจจะตีความหมายกลายเป็นว่าไปเหน็บหรือเปล่า
เออ ค่ะ เออ เออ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 
ไปสั่งสอนหรือเปล่าอันนี้คืออีกมุมหนึ่งนะอยากจะบอกคุณใหม่สุคนธวาว่าหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างเป็นห่วง
ค่ะ อืม อืม
เราเห็นในหลายคอมเมนต์ของใหม่สุคนธวาเนี่ยมีคนเข้ามาคอมเมนต์รักน้องชีนะเยอะมากๆแล้วก็คือเขาเห็นพัฒนาการของน้องรวมไปถึงการดูแลในแบบฉบับของแม่ใหม่สุคนธวาเนี่ย
อืม อุ้ยน้องน่ารักอ่ะ ค่ะ
ดีมากๆแต่สิ่งที่หลายๆคนเป็นห่วงอะบางทีเขาอาจจะคอมเมนต์ไปด้วยความเป็นห่วงเฉยๆอยากจะให้แม่ใหม่เนี่ย
ค่ะ อืมอ่าอ่าอ่า
ใจเย็นนิดหนึ่งนะ
อ๋อคุณแม่ก็จะแบบ
จริง
feel แบบว่า hot hot นิดนึง
จริงอย่า ไปอย่าไปแบบด่าเขาตลอดเวลาหรือว่าอย่าไปแบบเหน็บหรือการโพสต์อาจจะเป็นการเล่นสนุกสนานของใหม่สุคนธวาเป็นแนวแบบฉบับของเธอก็ได
ดิฉัน้ชอบอะแม่ชอบมองอะไรที่แบบ positive ตลอดเลยมองให้มันแบบหลากหลายมุมอะเอาจริง
จริง
บางคนคิดน้อยมากเลยนะการที่แบบว่าเฮ้ยใหม่โพสอย่างเงี้ยมันเหน็บคืนเหรอเฮ้ยหรือว่าใหม่มองอย่างเงี้ยแบบเหน็บเขาหล่อคนวิจารณ์อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นมองให้มันแบบมองคนละมุมมองกว้างๆดีกว่านะคะไม่ให้มันดราม่าเนาะ
อืม ใช่ จริง
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews